สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลย ดีเจแมนใบเตยอยู่ไหน ลือสนั่นหนีไปสิงคโปร์ ทนายเจมส์พูดแล้ว ดีเจแมนใบเตยอยู่ไหน หลังมีข่าวลือหนีไปสิงคโปร์ เผยตัวคนซัดทอด ลือสนั่นหวั่นไหว ใบเตยอาสยาม บินหนีไปสิงคโปร์แล้ว ด้านทนายเจมส์พูดแล้ว ตอนนี้ทั้งสองอยู่ที่ไหน เพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ที ดี ชี้ใครกันที่ซัดทอด จนใบเตยเจอหมายเรียก กำลังเป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจ หลังจากที่นักร้องสาวใบเตยอาสยาม และสามี ดีเจแมนพัฒนพล เจอหมายเรียกในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ที ดี ใน สาม ข้อหาหนัก ได้แก่ ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้ทั้งคู่เจอกระแสสังคมอย่างหนัก ถูกขุดคลิปที่เกี่ยวกับการเปิดบ้าน พาชมของแบรนด์เนม มาตั้งข้อสงสัยเรื่องเส้นทางการเงินแบบไม่พัก ลือสะพัดใบเตยบินไปสิงคโปร์ไปทำอะไร ต่อมามีข่าวลือสะพัดว่าใบเตยบินไปสิงคโปร์พร้อมลูกกับคุณแม่แล้ว แยกกันไปกับดีเจแมน โดยเพจ เฟซบุ๊ก รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ที ดี ได้ตั้งข้อสงสัยไว้ สาม อย่างคือ หนึ่ง ข่าวนี้เป็นข่าวลวง มีคนมาแปะเล่น ปั่นกระแสเฉยๆ สอง ใบเตยบินไปสิงคโปร์จริง แต่อาจไปทำธุระแล้วบินกลับ อาจจะไปขายแบรนด์เนมที่นั่น เพราะหลังจากไปรับฟังหมายเรียกออกแล้ว ดี เอส ไอ อาจห้ามเดินทางอีก สาม ไปแล้วไปรับไม่กลับมา อย่างไรก็ตามทางเพจเชื่อว่าข่าวนี้อาจจะแค่ปั่นข่าวสร้างกระแส แต่ต้องรอดูกันว่าคนที่จะตอบได้คนเดียวคือ คุณลุกน้องชายของใบเตย เพจ เฟซบุ๊ก รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ที ดี มีการเผยกลลวงของกระบวนการขนเงินข้ามชาติ พร้อมให้ข้อมูลว่านายอภิรักษ์ ซี อี โอ Forex ที ดี มีคนที่ไว้ใจได้สองคน ที่คอยดูแลเรื่องการเงินคือ นายดาริน สงวนนามสกุล ซึ่งนายดารินกำลังถูกหมายจับอยู่ในตอนนี้ และนายปอสงวนนามสกุล โดยมีประวัติพัวพันกับการฉ้อโกงเงินตราต่างประเทศ และการขายฝากที่ดินอยู่แล้ว นอกจากนี้ทางเพจยังเผยภาพของนายปอที่หลังจากเกิดเหตุ และมีผู้ไปยื่นเรื่องต่อ ดี เอส ไอ ทำให้นายปอไปที่นั่นเพื่อจัดการโยกย้ายที่ได้มาจาก Forex ที ดี โดยที่นายปอเป็นหัวโจกในการผ่อนถ่ายเงินออกนอกประเทศ โดยใช้การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศผ่านร้านแลกเงิน และรูปนี้ก็ถ่ายได้ที่ Golden Mile Complex ชุมชนคนไทยในสิงคโปร์ และเป็นแหล่งร้านแลกเงินของสิงคโปร์ด้วย นอกจากนี้ทางเพจยังอ้างว่านายปอรู้จักกับนักการเมืองระดับประเทศ จนไม่มีใครกล้าแตะ และต้องมาดูกันว่านายปอจะเป็นหนึ่งใน สิบหก ที่จะถูกหมายเรียกหรือไม่ และทางเพจยังเผยว่านายปอคนนี้คือคนที่ซัดทอดใบเตยและดีเจแมน จนนำไปสู่การถูกออกหมายเรียก หากอยากรอดคุก ใบเตยและดีเจแมนต้องซัดทอดนายปอให้ได้ ทนายเจมส์นิติธรพูดแล้ว ใบเตยดีเจแมนยังอยู่ไทย หลังจากข่าวลือดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ล่าสุด สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า ทนายเจมส์นิติธร ทนายความของดีเจแมนและใบเตย ออกมาเผยกับ เดลินิวส์ออนไลน์ระบุว่า เรื่องทั้งสองคนออกนอกประเทศไม่น่าจะใช่ เพราะยังอยู่บ้านปกติไม่ได้ไปไหน และยังอยู่ในไทย ได้คุยกับแมนเมื่อวาน สิบ กันยายน คุยกันสองรอบ แต่คุยกับดีเจแมนคนเดียว ไม่ได้คุยกับใบเตย คุยผ่านดีเจแมน เพราะไม่อยากให้เตยไม่สบายใจ ส่วนในกรุ๊ปไลน์ยังมีอยู่ ปกติก็คุยกัน ที่สำคัญข่าวลือนี้ อยากให้ดูไทม์ไลน์ของใบเตยด้วย เพราะใบเตยยังไลฟ์ขายของอยู่ เพจที่ออกมาปล่อยข่าวว่าใบเตยไปต่างประเทศไปสิงคโปร์แล้วนั้น คือพยายามปั่นให้ดีเจแมนกับใบเตย เป็นผู้ร้ายในโลกออนไลน์ มันไม่มีอะไรเลย ส่วนวันที่ สิบห้า กันยายน ที่ ดี เอส ไอ นัด ก็ไปปกติ แต่ตนไม่ได้ไปด้วย เพราะติดศาล แต่มีทีมทนายไปแทน สำหรับเรื่องหลักฐานอยากให้เข้าใจว่ามีการแยกออกเป็นสองส่วน คือส่วนหนึ่งอยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนที่สองที่เป็นหลักฐานที่เชื่อว่าพนักงานสอบสวนในคดีก่อนถามไปไม่ถึง เช่น มียอดเงินบางยอดที่ไม่ได้ถาม จึงไม่ได้อธิบายไปเพราะจำไม่ได้ เรื่องรูปที่ออกมาไม่ได้มีแค่สองรูปดูให้ดี รูปที่ดีเจแมนนั่งหัวโต๊ะประชุมดีเจแมนใส่เสื้อยืดไป เหมือนไม่ได้เตรียมตัวไป เมื่อสังเกตคอมพิวเตอร์ที่วางอยู่ในรูปเป็นเด็กสีไวโอลีน มันเป็นการประชุมยาถั่งเช่าที่ประชุมนั่งดูกัน ส่วนใบเตยทนายเจมส์บอกว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอน มั่นใจ เพราะใบเตยไม่มีเงินเข้าหรือออกจากนายอภิรักษ์เลย เรื่องเพจที่ออกมาปล่อยข่าว เพจเอาผิดไม่ได้ แต่รู้ๆอยู่แล้ว เพราะไม่มีตัวตน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ